ตัวนี้คือ S350D นะครับ ตัว AMG Premium นะ นี่ตัวนี้คือ AMG Premium นะ ฟังกันดีๆนะครับผม ขั้นสุดของซีดาน Mercedes แล้ว ตัวนี้คือ S350D นะครับ ตัว AMG Premium นะ นี่ตัวนี้คือ AMG Premium นะ ฟังกันดีๆนะครับผม ขั้นสุดของซีดาน Mercedes แล้วนะครับผม
Luxury Sedan
ให้กล้องลองดูความสวยงามรอบด้านเขานะครับผม ไม่มีอะไรที่ไม่ท็อปเนาะคันนี้
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างที่คุณจะนึกออกสำหรับรถที่multifunction รถอัจฉริยะ รถอะไรก็ตามแต่คันนี้จะใส่ออปชันมาเต็มทุกอย่างแล้วนะครับผม นี่ AMG Premium นะครับ ชุดแต่งเนี่ย AMG Body Styling รอบคันนะครับผม ไฟหน้าตัวท็อป Multi Beam LED ตัวนี้ก็ส่องสว่างได้ไกล 650 เมตรเช่นกันนะครับผม
650 เมตร
แล้วก็เป็นไฟหน้าแบบอัจฉริยะด้วยนะครับผม
เป็น Adaptive เนาะ
Adaptive ด้วย
เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยก็ได้ ไฟสูงออโต้ได้นะครับ
ใช่ครับ
อีกอันนึงมันสามารถหลบรถที่สวนเลนได้นะ มันวิ่งไฟสูงปุ๊บแล้วมันหลบเฉพาะจุดได้
หลบเฉพาะเลนซ้ายมือเนาะเวลารถวิ่งสวนมาจากซ้ายมืออย่างเงี้ยมันสามารถหลบแค่เฉพาะรถที่วิ่งอยู่เลนซ้าย
ใช่ครับ
แต่ว่าด้านหน้าของเราเลนขวาที่เราขับอยู่เนี่ยมันก็ยังคงสว่างตรงยาวได้อยู่ซึ่งอันนี้คือไฟค่อนข้างอัจฉริยะเลยนะครับผมส่วนแม็กพี่ปอนแจ้งไปตอนแรกแล้ว
ใช่ครับ เมื่อกี้ เราดูไปแล้วนะ โอเคขอบ
นะแต่ว่า
20 นะได้ไป
เราเสริมนิดนึงในเรื่องของช่วงล่างเขาดีกว่า ช่วงล่างเขา
ช่วงล่างเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับ เป็น Air Suspension ทั้งหมด 4 ต้นเลยนะครับ ได้ความนุ่มนวลเก็บรอยต่อถนนนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขับเองได้ผู้บริหารนั่งได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีคุณพ่อคุณแม่ บอกเลยว่าโหนั่งหลังเนี่ยสบายมากเหมือนโซฟาเคลื่อนที่เหมือนเล้าเคลื่อนที่การเก็บเสียงต่างๆนะครับผมตัวนี้คือเงียบกริบ
สบาย กริป
หาที่ติยากมากคันนี้
ใช่
<laughs> ถัดมาดูนี่เลยครับ กล้อง360 องศา
เหมือนกันมีให้ keyless มีให้
มีเหมือนกัน keyless มีเหมือนกัน
4 บาน
ครับ
ครับ หลังคา panoramic glass roof เหมือนกัน
เหมือนกันมีให้เลย
นะตัวนู้นถือว่า top option มาก
แต่ว่า C Class ตัวนู้นเนี่ยออปชันนี่ท็อปมากเลยนะแทบจะใกล้เคียงกับตัว
ท็อปสุดๆใช่ครับ
S Class แล้ว นะครับผม แต่ถ้าเกิดเน้นนั่งสบายด้วยใหญ่กว่าแน่นอน ตัวนี้ไม่ผิดหวังอยู่แล้วกับ
อันนี้เลย
S350D นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูด้านหลังเขากันครับ
ไฟท้าย นี่นะครับ ไฟท้ายเป็น Full LED เช่นกัน เป็นดีไซน์ใกล้เคียงคล้ายๆกันนะครับ โลโก้ S350 แสดงถึงว่าเป็นความ Premium นะ 350 ตัวนี้
ใช่ครับ
ก็นี่ครับ ท้ายไฟฟ้า เหมือนกันมี kick sensor เปิดปิดให้เหมือนกัน แต่ดูที่เก็บของคันนี้กว้างใหญ่มาก
กว้างใหญ่ไพศาลมาก
ยังไม่ได้เอาออกเลย
นี่ยังไม่ได้ลอกออกนะสำหรับใครที่ได้ไปนี้คือถือว่าใหม่มากๆ เพราะว่าพลาสติกทุกอย่างเนี่ยก็คือยังอยู่ตรงนี้ครบนะครับผม ฟ้าเปิดมา ของสัมภาระต่างๆนะครับผมตัวช่วยต่างๆของตัวรถเนี่ยก็ยังคงอยู่เดิมเหมือนทุกอย่างนะครบทุกอย่างเลยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะก็ยังคงมีพวกแบบ
มีให้ด้วย อยู่ครบทุกอย่างครับ ป้ายไฟสามเหลี่ยมไอ้ป้ายสามเหลี่ยม
ใช่ก็ยังคงมีป้ายสามเหลี่ยมมาให้นะครับผมสำหรับตัวนี้เก็บของสบายอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยเมดคิดนี่มีมาให้นะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับ
ป้ายฉุกเฉิน เมทคิดมีให้
เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับว่าด้านในเขาจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปดูด้านขวานี้ได้เลย ครับ ครับขออนุญาตนะครับเปิดให้คุณผู้ชมดูกันและนี่คือภายในของ Mercedes 350D นะครับผมนี่เลยให้กล้องลองดูความสวยงามของเขา ครับ
ลองดูภายในโหแค่ขนาดแค่บอกคนขับอะ
เป็นไง
ยังได้แบบว่า
เดี๋ยวดู
หุ่นนุ่ม นุ่มเลย แค่บอกคนขับก็นุ่มแล้ว
เป็นไง
แค่บอกคนขับก็สบายแล้วอะ
แค่นั่งปุ๊บรู้เลยนะครับว่านี่คือความหรูหราที่แท้จริงของ Mercedes มันสบายมาก
สบาย
คือมันทั้งรับหลังมันทั้งแบบ นุ่มเอ้ยมันสบายมากจริงๆ
นุ่มมาก
คุณผู้ชมนี่การปรับเบาะฟับ
เปรียบ ปรับเบาะไฟฟ้าเหมือนกัน memory มีให้ 3 จุดคู่หน้านะครับแล้วก็มีไอคอนเลยนะเป่าลม
โอ้โห สบาย มีใช่ครับอุ่นร้อนอุ่นเย็น
นี่ อุ่นร้อนอุ่นเย็นได้
<laughs> ได้ครับอนาล็อกนาฬิกาตัวนี้มีมาให้นะครับผม
ครับ เก็บของมีให้ ลองสตาร์ทดูเลยไหม
ลองดูเลยครับ เฮ้ยเงียบ
เงียบมาก
เงียบกริบเลย ไม่ได้มีความแบบสั่นกึกกักกึกกักอะไรใดๆทั้งสิ้นคือสตาร์ทปุ๊บเครื่องติดทันทีและเดินเงียบมาก
ใช่ เครื่องยนต์ยังเดินเงียบอยู่
โอ้โห หรูหรามากนะครับพี่บอล
ใช่เลยครับ
นี่
ปิดหน้าจอขึ้นมาก่อน
ม่านคือแบบยาวๆแบบนี้เลย ปั๊บเปิดซันรูฟได้อีกนะครับ ปั๊บแบบนี้เลย โอ้โห
นี่ glass roof มีให้ไฟทุกอย่างครบนะครับนี่คันนี้
รถที่แบบ
เลขไมล์ ใกล้ๆกันอยู่ 70,300 กิโล
ใช่ครับ
วิ่งน้อยนะครับคันนี้ปี
คัน
2018 เช่นกัน
ใช่ครับ
ตกปีไม่ถึงหมื่นโลเหมือนกันวิ่งน้อย
เหมือนกันวิ่งน้อยเหมือนกัน ครับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมกับรถ
ได้เลย
S-Class คันนี้สีดำคันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพภายในคือเนียบกริบมากนะถ้าเกิดใครเข้ามาชมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็
ใช่เลยครับ มี ช่องจ่ายไฟมีให้ที่เก็บของที่วางแก้ว
ครับ ปั๊บเปิดมาอีกนิดนึงนี่
นาฬิกานาล็อก นี่ ใส่อะไรดี
บุหรี่
เหรียญ
อ๋อเหรียญ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วในรถนะใส่เหรียญได้ใส่เหรียญได้โอเค
<laughs> ประมาณนี้เลย
นาฬิกานาล็อกยังมีให้นะครับแอร์ตอนนี้ก็คือเรียกว่า4โซนเลยอุณหภูมิของใครของมัน
แบ่งชัดเจนนะครับการใช้งานเนี่ยคือทุกอย่างมันเป็นการแบบกดปุ่มกดลงเท่านั้นด้วยคือมันสะดวกสบายมากนะครับตามแรงโน้มถ่วงคือกดง่ายลงปุ๊บเมนูเข้าแบบนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้คอนโซลกลางนี้ถือว่าเอาจริงๆยาวนะ
นี่มีบุหนัง
ดูง่ายด้วย
ใช่จอยาวมานะครับคอนโซลหน้านี่มีบุหนังให้เพิ่มความหรูหราในการสำหรับคนนั่งเลยนะครับ
ครับ แล้วพวงมาลัยเขาล่ะครับพี่บอล
พวงมาลัยเป็นแบบ AMG นะครับผมนี่ฟังก์ชันจะคล้ายๆคันโน้นมันจะมีตัว touchpad ตรงนี้เล็กๆให้ เหมือนกันการควบคุมหน้าจอ ก็สามารถควบคุมหน้าจอทางด้านขวาได้
ครับผม
นะครับเป็นข้อมูลการขับขี่ ต่างๆสามารถเลือกได้ Navigator ก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับ
มี navigator ด้วย
นี่แล้วก็นี่ครับมาดูตรงนี้ option ก็คือจะเป็น option ที่แบบครบครันก็คือจะมีในส่วนของCruise Control แบบ Adaptive ด้วยตามความเร็วคันหน้ามีให้นะครับนี่
ครับ
Speed Limit ทุกอย่าง Adaptive Cruise Control มีให้ปุ่มรับวางสายเพิ่มลดเสียงทุกอย่างมีให้หมด Full Option
ใช่ครับแล้วโหมดการขับขี่เขาล่ะครับ
มีครบหมดเลย อันนี้จะมีทั้งหมด4โหมดนะครับ
มี Eco Comfort Sport Individual นะครับผม
สามารถเลือกเองได้ตั้งค่าเฉพาะได้ของเรา
และที่สำคัญตัวนี้เป็นถุงลมเนาะช่วงล่างเขาเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถปรับระดับ
กดแล้วสามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้
ใช่ <coughs> นะครับผมตัวนี้ได้ความนิ่มความนุ่มสบายแน่นอนอยู่แล้วสำหรับใครที่เน้นความสบายเป็นหลักเนาะตัวนี้คือแบบโหนั่งเพลินๆเนี่ยหลับได้เลยนะ
ใช่ครับ เนี่ย นุ่มมากเลย
นุ่มมาก <laughs> เอาจริงๆเบาะมันนุ่มมากจริงๆอ่ะ
นุ่มสบาย
คือมันสบายมากเลยอ่ะนี่คือแค่ด้านหน้านะยังสบายได้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งให้คุณผู้ชมดูด้วยว่า มันจะสบายขนาดไหน
ใช่ครับเดี๋ยวไปลองดูกัน ไปเลยไหม
สบายไป
ดูข้างหลัง
ลืมบอกคุณผู้ชมไปคันนี้ลำโพงก็ยังเป็นตัวท็อป Burmester เหมือนกันนะครับ
Burmester ใช่
soft close อ่ะพี่ปอน
อีกอันหนึ่งที่เพิ่มมาในประตูคันนี้เป็น soft close นะนี่ปิดแค่นี้พอไม่ต้องปิดอะไร
ไม่ต้องปิดแรงนะครับผมตัวนี้แค่ปิดเบาๆเขา
มาดู ความ luxury ที่สุดก็คืออยู่ทางด้านหลังนี่แหละ
นี่และนี่คือความสบายขั้นสุดของ
นะครับ โอ้โห
S Class นะครับโอ้โห
ผมขอหลับก่อนได้ไหม
โอ้โหสบายมากเอาจริงๆนั่งแล้วไม่อยากลงเลยนะครับพี่ปอน
ใช่ครับเนี่ยผมเนี่ยแหละ
โอ้โหสบายมาก
หลับก่อนนะเดี๋ยวมา
ว้าวอ้าวหลับไปแล้วนะ นี่อันนี้อีกแนวนึง
โอเคนี่ครับทำมามีที่วางแขนวางแก้วได้2จุดมีที่เก็บของให้อีกต่างหากนี่ USB ตรงนี้ครับก็จะมีตรงนี้มี USB ได้อีก2ตำแหน่งนะชาร์จแบตได้ เปิดปิดนี้ได้แล้วก็
เปิดมาอีกนิดนึง
มีช่องเก็บของข้างในอีก เก็บของได้เยอะมากเก็บข้างในได้นี้ข้างในอีกทีนึงนะครับ
คือผมจะไม่พูดอะไรแล้วจะให้พี่ปอนพูดคนเดียวเพราะผมจะ
จะหลับใช่ไหมครับ
ซึมซับความสบายของตัว S Class คันนี้
ได้ครับคุณผู้บริหาร
โอ้สบายมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพับนี้ขึ้นไปก่อน ไหนลองปรับเบาะฝั่งนี้สิครับว่าเวลาเราพับเบาะไปเนี่ยฝั่งนี้จะ
นี่
เป็นระดับไหน ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้บริหารแล้วเรานั่งฝั่งด้านหลัง
อืมแป๊บหนึ่งนะสบายมากเลยไม่อยากทำอะไรเลยอยากจะนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออสบายจริงๆโอเคเดี๋ยวปรับเบาะให้นะครับตัวเนี้ยคือมันปรับเบาะด้านหลังได้ด้วยนะแล้วคือเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยจะขึ้นลงนะครับผม
นะครับ เบาะหลังเอนได้นี่คือที่สุดแล้ว
เบาะหลังเอนได้นะครับตัวนี้ นี่ หลังซ้ายคือแน่นอนมันสบายอยู่แล้วนะครับ ฟับมาโอ้โหแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีจอตรงกลางด้วยสำหรับเรา ปรับวิทยุปรับอะไรต่างๆก็คือสามารถดูได้
นี่ สามารถเล่นจอได้
เล่นจอตรงนี้ได้เลยครับ
มีจอ
นี่ แอร์ตอนหลัง
แอร์เนี่ยมี4โซน ข้างหน้าแยกได้2ข้างหลังก็จะแยกอุณหภูมิได้อีก2มีออโต้ด้วยแล้วก็ปรับความแรงลมทุกอย่างได้หมดนะครับ
อืม อืม ม่านมีให้ครบนะพี่ปอนเนาะม่านหลังม่านทุกอย่างความ privacy
ใช่ครับมีให้ครบเลย ม่านทุกบานมีให้หมดด้านหลังทุกอย่างมีให้อยู่แล้วนะครับ
เขาคิดเผื่อมาแล้วสำหรับคนที่จะนั่ง
ใช่
S Class นี่คือต้องเป็นผู้บริหารแน่นอนอยู่แล้ว
สบายจัง
ความ private นั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมตัวนี้โหสบายมากเลยไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากความสบายของตัวรถนะครับเพราะว่าเขาสบายมากจริงๆนะครับผม
ใช่เลยครับ
ด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับผม
มีที่เก็บของให้อีกนิดหน่อยตรงนี้สามารถเก็บเอกสารเก็บอะไรได้
เก็บของเก็บ เอกสารได้นิตยสารได้นะครับผมใครที่
นิดนึง โอ้นี่
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เบลยังมีไฟเลยครับ
ท็อปสุดจริงๆ โอ้โหกระจก
มีให้ครบครับนี่กระจกส่องไฟ
ครบทุกอย่างอ่ะไม่ว่าคุณจะมองหาอะไรที่ฟังก์ชันตัวไหนที่เกี่ยวกับรถยนต์นะ S Class ตัวนี้คือตอบโจทย์ทุกอย่างแทบทุกอย่างแล้วอ่ะ
มีครบที่สุดแล้วครับ
ไม่ว่าจะหาอะไรตัวนี้มีมาให้หมด แอร์ที่เสา B
ใช่แอร์ตรงนี้มีแอร์ที่เสาตรงนี้ด้วย
มีให้ ครบหมดนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราสรุปคันนี้หลังรถได้เลยไหม
ตรงนี้นั่งตรงนี้สรุปนี้เลยได้ไหม
<laughs> ตรงนี้ได้เลยไหมโอเคก็คันนี้นะครับเป็น S350D นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมเป็นตัวท็อป AMG Premium นะคันนี้เป็นรถปี 2018 กับเลขไมล์เพียง 70,000 กิโลแล้วราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ S-Class อยู่คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันหายจากป้ายแดงไปหู
มาก
เยอะมากๆ เร้าใจมากๆราคาคันนี้
หลายล้านเลย
ป้ายแดงเขาออกมา7ล้านกว่านะคุณผู้ชมคันนี้ได้เป็นเจ้าของในราคา 2.7 เท่านั้น 79 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผม
ใช่ครับ
สำหรับคันนี้โอ้สบายจริงๆนั่งต่อได้ไหมไม่ได้โอเคสำหรับตัว
นั่งต่อ คุณผู้ชมไม่ได้ครับ
S-Class 350D
350D AMG
AMG Premium นั่นเองนะครับผมคันนี้
Premium Facelift แล้วนะ Facelift เป็น Facelift ด้วย
facelift แล้ว ครับผมก็เป็นรถปี 2018 เช่นกันนะครับผมมาในราคา
.79 ล้าน
2.79 ล้านบาทเท่านั้นกับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลนะครับคุณผู้ชมโอเคก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามแฟนเพจเบนซ์
70,000
MOTOR MALL อยู่นะตอนนี้นะครับหารถรุ่นไหนอยู่ก็ทักเข้ามาที่แฟนเพจเราได้นะครับผมแล้วจะมีที่ปรึกษาการขายที่น่ารักของเรานะครับผมก็คือจะเป็นตังปอนพี่แบงค์พี่แจ็คนะครับผมจะคอยติดต่อไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครเนี่ย
ใช่ครับ
สำหรับใครอะไรดี <laughs> อืม
สำหรับใครที่สนใจ นะครับ ก็มาชมรถคันจริงได้ที่ Benz MOTOR MALL นะครับ อยู่ที่เกษตรนวมินทร์สังเกตที่ตอม่อกลางถนนนะ ก็คือตอม่อที่ 77 หรือปากซอยประเสริฐมนูกิจ
ครับ
12 นะครับ
มีสาขาเดียวนะ
ประเสริฐมนูกิจ
เดี๋ยว <laughs> ครับผมประเสริฐใช่ครับ
ใช่ไหมเอ้ย
ก็สำหรับใครนะที่หาอยู่ก็เข้ามาชมตัวจริงเขาได้นะครับ ที่เกษตรนวมินทร์ตม77 ของเรานะครับผมมีแค่สาขาเดียวย้ำกันอีกรอบนึง
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ตั้งกับพี่ปอนก็ต้องขอตัวคุณผู้ชมนะครับ ลาไปกันไปก่อนนะครับ กับภาพด้านหลังรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็
แล้วเดี๋ยว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ